ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะคะของผู้ชายนะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นลายสีสีสีคาราเมลแบบนี้นะคะ แล้วก็ ด้านข้างตรงนี้ของเขาจะเป็นหนังนะคะ ตรงนี้เป็นออกสี น้ำตาลแดง น้ำตาลอิฐนุ่นก็เรียกไม่ถูกนะคะ เป็นสีแบบนี้เลย สีเขาไม่ใช่สีสว่างนะ สีเขาจะหม่นๆหน่อย ตรงกลางก็เป็นคล้ายๆสีเหลืองมัสตาร์ดเหรอคะ เหลืองเข้มๆนะนุ่นก็เรียกไม่ถูกนะคะ แล้วก็ตัวด้านข้างของเขาก็จะเป็นลายซีสีคาราเมลทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหลังด้วย ส่วนตัวฐานกระเป๋าแล้วก็ด้านบนกระเป๋า ด้านข้างตรงนี้ของเขาจะเป็นหนังสีดำนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูด้านในของใบนี้นะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆเลยนะคะ แบบนี้หนึ่งช่อง แล้วก็มีช่องเล็กฝั่งนี้ให้อีกหนึ่งช่องนะคะ แค่นั้น แล้วก็ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะมีช่องให้นะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่นี้ ส่วนวิธีการใช้งานนะคะ รุ่นนี้ ตัวสายกระเป๋าของเขาจะปรับจากตรงนี้นะคะ สายเขาเป็นเหมือนสายเป็นเป็นเหมือนเข็มขัดนะคะ ให้ปรับนี่นะคะ มีให้ปรับสองช่อง ทั้งสองข้างเท่าๆกันเลยนะคะ ก็ถ้าว่ามันยาวไปลูกค้าก็สามารถเจาะรูเพิ่มได้นะ เดี๋ยวนุ่นลองสะพายให้ดูก่อนนะคะ เวลาสะพายเราก็จะประมาณนี้อ่ะขอจับนิดนึงเดี๋ยวร่วง นี่นะคะสะพายเราก็ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถปรับระดับได้ อันนี้ก็คือยาวไป คือนุ่นยังไม่ได้ปรับนะคะ ถ้าปรับมันก็จะสั้นขึ้นมาประมาณนี้ ก็ อ่ะก็ใครสนใจนะคะ ลองดูลองชมใบนี้ได้ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้นะคะ ความสูงของเขาประมาณสิบนิ้วนะคะ โดยประมาณนะ การวัดอาจคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะคะ ส่วนความกว้างของเขาประมาณแปดนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าของเขาประมาณสองนิ้วครึ่ง อ่ะ ใครสนใจนะคะ สีนี้ลองดูลองชมได้นะคะ